ไอ้ไอ้จุดที่จะบานในบ้านเนี่ยเกี่ยวกับพ่อเยอะไหม
ส่วนใหญ่ก็พ่อ
ทั้งโซนนี้เลย
ทั้งโซนนี้เลยประมาณ เกือบห้าแสนละ
โอ้โหเผือก
เพราะว่าอีพ่อเนี่ยประมาณว่าอยากทำสวนอยากทำบ่อ
ตอนนี้มีรูปอีพ่อเด้งขึ้นมานะครับ
อยากทำบ่อปลา
ครับ
อยากทำบ่อปลาแต่ว่าไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยปลาก็ค่อยๆตายวันละ
อ่า
จริงไหมเนี่ย
สี่ห้าตัว
อ๋อคือเลี้ยงไปแล้ว
ตายเลี้ยงไปแล้วเป็นเป็นแบบว่าห้าสิบตัวแล้วตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดเจ็ดตัวถึงไหมไม่รู้เนี่ย
ค่อยๆลอยทีละตัว หู ตั้งแต่พูดมาให้ปลาเจ็ดตัวยังไม่เห็นสักตัวเลยเลยอยู่เนี่ย
ตาย
นี่คุยมาสักพักแล้ว
ได้จะตุยแล้ว
คุยไปแล้ว
หนูเพิ่งด่ากับนางเมื่อวานแล้วก็เตรียมรื้อทั้งหมดแล้วนี่บานต่อไปคือนางก็ให้คนทำสวนแล้วมาต่อเติมอีก คือตอนซื้อมาสุดกันแค่สุด
สุดตรงนี้
อ่า
แค่นี้
สุดแค่ตรงนี้
ใช่ติดกล้องบ้าบออะไรก็ไม่รู้ กล้องนี้ก็คือบานมากเป็นแบบใช่ค่ะหลายหมื่นมาก
หลายหมื่น ที่บอกว่าบานด้านหลังบ้านเนี่ยบานเท่าไหร่
อ่ะ อันนี้น่าจะแสนห้าแสนห้ากับสองแสนเพราะว่าแค่
ปูที่ตากผ้า
อื
ใช่แค่ห้องเนี้ยแสน
เกือบสองแสน
มอืม
หนึ่งห้องแนนนี่
แล้วห้องนี้ที่บอกว่าบานเนี่ย
เห็นว่านะคะประมาณห้าแสนบาท
คร่าวๆนี่
แต่ว่าของนางอะใช้ไม้สักหมดไงนางเน้นไม้สัก
พี่แมนบอกไม้มะค่า
เอาไม้มาฆ่าเหรอไอ้ผัว